สร้างแต่สิ่งที่มันดีๆก็คือสร้างสตินี่แหละ ให้มันเกิดสมาธิให้มันเกิดปัญญา สติชั้นที่สามคือสติปัญญา นี่สำคัญตัวเนี้ย จะต้องอยู่ด้วย ผู้มีปัญญา อย่าไปอยู่แบบคนโง่ขออภัย อยู่แบบผู้มีปัญญา ว่าเราเป็นใครเราเป็นอาจารย์กรรม เราก็ต้องทำตัวเป็นอาจารย์ถึงบวชวันเดียวก็เถอะก็ต้องทำตัวเป็นอาจารย์เขาสมมุติให้เป็นอาจารย์ แล้วก็ต้องทำตัวเป็นอาจารย์ เป็นที่น่ากราบไหว้ สักการะเคารพนับถือ ไม่ใช่เป็นอาจารย์กรรมไปนั่งคุย อย่างนั้นใช้ไม่ได้ แล้วก็ต้องช่วยกัน สอดส่องดูแล การประพฤติวุฒานวิธี ของเราให้ บริสุทธิ์บริบูรณ์ มีสติปัญญาต้องมีปัญญาต้องมีปัญญา ให้มีปัญญาเกิดที่ใจให้ใจมีปัญญา มีปัญญาให้มีปัญญา ปัญญาเนี่ยสำคัญ นักปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันจะต้องมีสติบวกปัญญา ต้องฉลาด หาที่สปายะ สปายะเนี่ยเป็นภาษาธรรมแปลเป็นภาษาไทยว่าสบายสบาย ไม่ใช่ไปติดสุขไม่ใช่งั้นหาที่มันสบายหาที่มันเหมาะ ที่ไหนที่มันสบายที่มันเหมาะเรา โดยเฉพาะผู้ฝึกใหม่เนี่ยก็ต้องอาศัยความสงบเงียบ เนี่ยอย่างเข้าห้องน้ำเปิดเข้าเปิดออกปึ้งปังปึ้งปังเอียดอาดเอียดอาด ไม่สงบหรอก เพราะเราขาดสตินั่นแหละ ประตูก็เปิดไว้ก็ได้ประตูกระจกเนี่ย เพราะโยมก็มีมุ้งมีกลดกัน ไม่ต้องกลัวยุง ค่อยเดินค่อยไปค่อยปิดค่อยเปิด สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยปัญญา ต้องอาศัยปัญญาต้องมีปัญญา หาที่สปายะสงบสงบ ในเข้าพรรษาเนี่ย ไปอยู่ตามป่าช้าก็ได้ ไปอยู่ตามถ้ำก็ได้ไปอยู่ตามป่าก็ได้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่มันสงบสงบมันสงบ สำหรับผู้ฝึกใหม่นะต้องอาศัยที่สงบ หาที่เงียบเงียบปิ้ง เมื่อก่อนหลวงพ่อมาอยู่ใหม่อยู่บนถ้ำมืดข้างบนโน้น มันมืดตลอดเวลา ไม่มีเวลากลางวันนะ เรียกว่าถ้ำมืดมืดจริงๆ ยืนเดินนั่งนอน ฝึก ทีแรกไปฝึกอด ฝึกอดอยู่ประมาณสักสัปดาห์กว่าๆโยม ในเลี้ยงอภัยเนี่ยเดี๋ยวนี้ตลาดแม่ลาวเขาซื้อเลตาซอยมาให้ สมัยก่อนยังไม่เป็นโรคเบาหวานเนี่ย ฉันเลตาซอย วันละกล่อง กับน้ำผึ้งหยดใส่หน่อยคน ก็อยู่ได้ ถามว่าหิวมันหิวมันหิวข้าว แต่ก็เป็นการฝึกอดอดทน วันที่7วันที่8บางทีนั่งหลับตาไปเห็นไก่ย่างลอยวูบมาเลย ความหิว มันเกิดขึ้นที่จิต บางทีแหม นึกในใจ หลังจากเลิกฝึกแล้วจะไปฉันให้อิ่มเลย แต่พอเลิกฝึกแล้วมันก็ฉันไม่ได้มาก เพราะมันอิ่มใจ มันอิ่มใจ ฝึกไปฝึกไป กายมันด้อยจิตมันเด่น ทดลองดูเมื่อก่อนหลวงพ่อไม่อ้วนขนาดนี้หรอก หุ่นดีกว่านี้เยอะสมัยเมื่อ20 ปีก่อน ไม่อ้วนเขาเรียกว่าสมส่วน เดินมาก็ไม่ปวดแข้งปวดขา เดินเป็นครึ่งครึ่งวันเลยนะบางทีเดินเป็นวันเลยเดินอยู่แค่นั้นอยู่ในถ้ำเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเดิน เดินจน มีความรู้สึกเหมือนไม่ได้เดิน มันฟุบ ฟุบ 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 ฟุบปึ๊กหยุดไปเอง กำหนดไปกำหนดไป เหมือนกับเราลอยนะแต่มันไม่ได้ลอยไปไหนหรอก มันมีความรู้สึกว่ามันลอย กายนี่มันเบา มันไม่ปวดมันไม่เมื่อย แปลก ทดลองดูนะทำจริงๆนะ บางทีก็นั่งหลับ พูดแบบไม่อายพูดตรงๆ มันเหนื่อยมันเพลีย หลับไปเลย บางทีหลับไปฝัน ฝันว่านั่งนั่งไปมันเหมือนกับแยกตัวได้ฝันว่า มันออกปื๊ดเนี่ยเหมือนกับเราดึงหนังสติ๊กเนี่ยมันออก นั่งปึ๊ก เป็นสององค์ เดี๋ยวพอจุกคิดเนี่ยมันก็ปื๊ด ปึ๊กเป็นองค์เดียวอีกแล้ว นั่นก็แปลกบางทีนั่งนั่งไปมันก็ฝันนู่นฝันนี่ฝันเรื่อยเฉยไปบางทีจิตเรามันจิตใต้สำนึก มันฟุ้ง ตอนนั้นฝันเห็นหลวงปู่แหวนมาเยี่ยมเลยหลวงปู่แหวน แกมาเยี่ยม เลยก็ ตุ๊เอาไม้ขีดมาจุดยาหน่อยสิ ในความรู้สึกยังนึกได้เห็นหน้าแกนั่งคอเอียง แล้วก็บอกหลวงพ่อครับผมไม่ได้สูบยา แล้วก็พนมมือบอกในฝันนะ แกก็บอก แกก็มือไปเอาไม้ขีดในมือแกยาวยืดไป แล้วไปเดี๋ยวแกก็เอามาละไม้ขีดจุดยา สูบปุ้ย เนี่ยฝันไป แล้วก็ฝันเห็นนกเขาตัวหนึ่งมันไปขันอยู่ตรงต้นมะม่วงเมื่อก่อนอยู่ตรงนู้น นกเขาขาวนกเขาเผือก ถ้าภาษาปฏิบัติเขาเรียกนิมิต แต่พูดเพื่อไม่ให้มันผิดศีลผิดธรรมก็เรียกว่าฝันไป มันฝันอะไรหลากหลาย บางทีก็ฝันเห็นหวยเห็นเบอร์จริงๆเลย ฝันเห็นเครื่องบินเนี่ย ว่าประเทศ มาลงที่เนี่ยที่ลงตรงเนี้ยกลางทุ่งนาตรงนี้ขี่เฮลิคอปเตอร์มาตัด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  เอ๊ก็ไม่แน่นะ พระเทพอาจจะมาได้ก็ได้ ตัดลูกนิมิตพระอุโบสถวัดธรรมพระก็ได้ไม่แน่หรอก ฝันว่าเห็นท่านมา สมัยฝึกหัดปฏิบัติใหม่ๆ บางทีนั่งเป็นคืนๆเลยครับ มันไม่ปวดมันไม่เมื่อย นั่ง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 ไปมันมีเหมือนอะไรพุ่งออกสมองเนี่ย ก็ไม่รู้อะไร แล้วมันก็เย็นซา เย็นหมดทั้งตัวเลย เหมือนกับ เขาเอาน้ำแข็งมาลาดอย่างนั้นเอาน้ำแข็งมาลาดเรา มันไม่ปวดไม่เมื่อยมันสบาย ฉุกคิด ในใจว่าเอาแค่นี้พอไหมมันมีความรู้สึกฉุกคิด มันก็บอกว่าพอ ในช่วงนั้นตอนนั้นนะมันมีความรู้สึกอย่างนั้น ใครจะเอาอะไรมาแลกไม่เอาแล้ว เอาเงินแบงค์พันสัก10รถคันล้อก็ไม่เอาแต่ตอนนั้นนะ รู้สึกจิตมันสบาย ฝึกไปปฏิบัติไป เราจะสัมผัสได้ด้วยใจตัวเราเองไม่ต้องไปบอก ใครไม่ต้องไปถามใครถามใจเราเอง มันเป็นปัจจัตตังคือรู้ได้เฉพาะตน บางทีผมอยู่หน้าถ้ำตรงในถ้ำพระกลางคืน เมื่อก่อนผมฝึก เพ่งกสิณสมัยอยู่กาญจนบุรี ไปเพ่งที่ ถ้ำสะเศรษฐีท่าม่วง ไปฝึกเพ่งกสิณ เพ่งดิน เอาโฟมมาตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอาขันทาบดินสอขีดเอาสีดินมาทา เอาไว้เพียงตาเนี่ยผมเพ่ง ฝึกเพ่งอยู่เป็นเดือน หลายๆเดือนณปัจจุบันนี้บางวันก็ยังเพ่งอยู่ในห้องเนี่ยในห้องผมไปดูได้เลย มันจะมีกล่องไปรษณีย์ ผมซื้อกล่องไปรษณีย์มา เอามีดคัตเตอร์ตัดเป็นวงกลมแล้วเอาไฟใส่ไปในกล่อง มันจะเป็นสี อยากได้สีเหลืองก็ไฟหลอดเหลืองๆมาใส่อยากได้สีเขียวก็ไฟหลอดเขียวๆมาใส่ แต่ณปัจจุบันนี้ใส่ไฟสีเหลือง กลางคืนนอนไม่หลับก็เปิด เพ่ง ทีแรก เพ่งดิน เอาโพมมา ขันธาสีดินทาเพ่ง ดิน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 เพ่งตาถึงไหนใจถึงนั่นตาถึงไหนใจถึงนั่นตาถึงไหนใจถึงนั่นมันเงี้ย มันเหมือนกับลูกสูบรถสูบไปสูบมาสูบมาสูบไปสูบไปสูบมาสูบมาสูบไปสูบ เป็นชั่วโมงหลายๆชั่วโมง เพ่ง จนบางครั้ง มันเหมือนกับมีความรู้สึก โอ้ ไปงั้นนะ มันเป็นเองนะไม่ใช่อยากให้มันเป็นนะมันเป็นไปเอง บางทีเหมือนกับเรา ขึ้นรถ ลงจากสะพานสูงๆ ปึ๊ก ถ้าปึ๊กละมืดละหลับแล้วเนี่ย ถ้าปึ๊กแล้วมันสว่างสบายเย็น ดีแล้ว ฝึกไปฝึกไปปฏิบัติไปบางครั้งนั่งหลับ เหมือนกับคนมากราบอยู่ข้างหน้าเนี่ยเหมือนกับคนมากราบอยู่ข้างหน้า เอ๊ะจะว่าหลับก็ไม่ใช่เอ๊ะจะว่าตื่นก็ไม่เชิง เหมือนกับครึ่งหลับครึ่งตื่นอย่างเงี้ยเอ๊ะก็เหมือนเมื่อกี้ก็ยังอยู่เนี่ยเอ้า พอลืมตาเอาไปไหนละ ก็เป็นนิมิต นิมิตลึก นิมิตหลอกนิมิตลับนิมิตลวงนิมิตแท้ มันมีหลายนิมิต ฉะนั้นเราจะต้อง ทุ่ม จริงๆฝึกจริงๆปฏิบัติจริงๆ ถ้าใคร ฝึกหัดปฏิบัติยังไม่เกิดสติ ยังไม่เกิดสมาธิ ก็ทดลองดูอาจจะถูกกับจริตนิสัยก็ได้เพ่งดินเพ่งน้ำเพ่งลมเพ่งไฟ ฝึก เพ่งกสิณสิ่งหยาบๆก่อน บางทีจิตเรายัง ไม่ละเอียดพอ กำหนดลมหายใจก็ไม่ได้ลืม บางท่านบางคนกำหนดพุทโธก็ไม่ได้ลืม บางท่านบางคนกำหนดอาการพองยุบของท้องก็ไม่ได้ลืม กำหนดไม่ได้มันลืมตัวลืมมันเยอะกว่าตัวรู้ เมื่อไหร่ก็จน จนสติไม่ใช่จนอะไร ฉะนั้นต้องสร้างให้มันเกิดมีขึ้น สร้างศาลาก็ได้ศาลา สร้างโบสถ์ก็จะได้โบสถ์ สร้างสติก็จะเกิดสมาธิเกิดปัญญา เกิดญาณ ปัญญาญาณอย่างรู้ บุพเพนิวาสานุสติญาณ พระพุทธองค์ทรงตรัสบอกว่าสามารถระลึกชาติได้ จตูปาจญาณ สามารถรู้จักที่เกิดของสัตว์ อาสวะขยญาณ ทำอาสวะ กามาสวะอวิชชาสวะทิฏฐิสวะที่มันหมักดองจิตใจอยู่เท่าหลายภพหลายชาติ พระองค์บอกว่าถ้าใครฝึกจริงปฏิบัติจริงก็จะได้ผลจริงจริงจริงๆ ทุ่มไปเลยชีวิตนี้ มอบไปเลยชีวิตนี้ เพื่อทำ มอบให้พระธรรม แล้วก็จะได้รู้แจ้งเห็นจริงถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้คือพระนิพพาน ถ้าเราเกิดวิชาเกิดญาณอย่างรู้ทำอาสวะ ให้หมดสิ้นไปจากใจนะ ก็เจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญานี่แหละ ไม่ได้ไปเจริญอะไร เจริญให้มันได้เต็มร้อย สติเต็มร้อยสมาธิเต็มร้อยปัญญาเต็มร้อย ก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ฉะนั้นการปรารภธรรมะในภาคค่ำนี้ เรื่องการเจริญสติในเบื้องต้นก็ขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความรู้ยิ่งเห็นจริงในสัจธรรมจงบังเกิดกับท่าน โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกองค์เทอญ
สาธุ สา
สาธุ
สา
สา
ธุ
อนุโม
อนุโม
ทา มิ
สำหรับธรรมะภาคค่ำวันนี้ก็ได้รับฟังจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทวินจันทสโร หรือพระครูจันทนิภากร ประธานศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติ วัดถ้ำพระบำเพ็ญบุญ